เพื่อนครับอีก cab Revo Smart Cab ปี 20 นะคันนี้เป็น 2.4 entry ปี 20 เกียร์ธรรมดา ขายราคา 329,000 บาทเท่านั้นเพื่อนๆเอ๋ยมาดูนี่ เลขไมล์110,000 กว่ากิโลนะ 9950 เผื่อเพื่อนๆหาไปใช้งานเพื่อนเนี่ย สภาพเอาแบบนี้ไปใช้งานเนี่ย แบตเตอรี่แบบแห้งๆ สวยๆ แบบนี้ นี่สภาพดู น็อตฝาโปรงหน้าไม่เคยแกะนะครับ ดูซุ้มล้อ นี่แหละเดิมๆ เครื่องยนต์ ดีเซล 2.4 150 แรงม้าเนี่ย หาแบบนี้ไปใช้งานนี่ นี่ นี่ ไม่เคยแกะ ผมแกะคนแรกเลย นี่ ดู นี่แหละครับคือรถคุณภาพนะเพื่อนนะ ใครเห็นแล้ว ผมบอกเลยแชร์ไปหาเพื่อนๆได้เลยนะครับ รถสภาพดีๆกองอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลยนะครับ แต่ต้องซื้อให้ทันนะ วันนี้ก็ร้านก็มาเอาไปเกือบ10 คัน 205 นะครับ ยางนะ 70 R15 เป็นล้อกระทะยางเป็นปี 20 เลยนะครับ ปี แต่ว่ายางใช้ดีเป็นโยโกฮาม่านะครับ นี่สภาพแบบนี้มาดูภายใน ว้าวมากเพื่อน เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้า สภาพแบบนี้แล้วก็ กุญแจเป็นกุญแจ นะครับ ลูกบิด พร้อมรีโมท2ดอกครบเลย เลขไมล์113,000กับ560กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อนดู เกียร์เดินหน้า6 speed ครับเพื่อน ว้าวมาก เพิ่งเข้ามานะ ราคามาพร้อมผมก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับเผื่อจะได้เอาไปใช้งานกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันสวยๆ cab เปิดได้ 90 องศา เพื่อนๆดูนะ นี่น็อตไม่เคยขยับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือโครงสร้าง A ครับเพื่อน ไม่มีเฉี่ยวชน ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ก็เอารถแบบนี้ไปใช้งาน แล้วก็พร้อมกับตัวชุด รางเอาไว้สำหรับวางบันไดไม้ เผื่อใครเอาไปใช้งานตรงกับอาชีพเนาะ บางท่านก็เอาไป ทำเป็นเก็บของตกแต่งภายในอ่ะแล้วก็พวกช่างแอร์อะไรเงี้ยชอบเอาไปใช้งานกันกันชนเสริมท้ายหล่อๆเลยนะครับ ภายในก็จะเป็น liner พร้อมเพื่อนอย่างเงี้ยสภาพแบบนี้ นะครับโอ้โหสวยงามเพื่อนใครอีกคันนึงนะ เผื่อใครหา เอาไปใช้งานกัน ก็ผมก็มีหน้าที่นะครับ หารถให้สวยๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้เลือกเอาไปใช้งาน แล้วราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ 329,000 ราคานี้ไม่มีแวต 7%นะครับ ไม่มีนะครับ แล้วก็เสียค่าโอน 3,000 เท่านั้นแหละ นี่ครับ กระบะบรรทุกมีหลังคา 2.4 ดีเซล 150 แรงม้าลำดับที่ 1 ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ ได้หยิบยกมาให้เพื่อนๆได้เห็นได้เอานำไปใช้งานกันในส่วนของเจ้าตัว นะครับกระบะ Smart Cab นะครับไม่ค่อยมีนะเพื่อนนะ สภาพแบบนี้หายากหน่อย โอเค ใครอยากได้คันนี้ทักมา สวัสดีครับ